เดี๋ยวเหนียวเลยอ่ะ
เป็นการดูที่ที่ ลัลลี่สุดๆ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวกันนะครับที่จังหวัดเพชรบุรีสำหรับใครที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูที่ดินสำหรับคนที่ชอบซื้อเก็บลงทุนนะครับอยากจะมีที่ดินเพื่อที่จะเป็นมรดกให้กับลูกกับหลานเนี่ยลองดูคลิปนี้นะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับตามผมมาได้เลยเดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดูที่ดินนะครับที่ดินนะฮะสวยมากเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ที่ดินใกล้แก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรี
พี่คนที่ชวนมาครับบอกว่ามีที่ให้มาช่วยกันขายหน่อย
เราก็คิดในใจก็มาดิครับ
เดี๋ยวไม่เกี่ยวไม่จ่าย
นะฮะตอนนี้ ความบันเทิงกำลังจะเกิด
ฮัลโหล อ่า
นะครับ โอเค
เดี๋ยวพาไปชมที่ดิน
ไปซื้อ
เนี่ยผมหา
โอ้
ชีวิตแม่งวัดดวงพี่วัดดวงจริงพี่
รู้เหลี่ยมจริงพี่
เออ
เสียดายรถแทนน่ามีอะไรนะ
นี่ ได้
ของข้างหน้าว่างอยู่
ไอ้นั่งหลังไม่เท่าไหร่ไอ้นั่งหน้านี่เสียวมากเลย เดี๋ยวก่อนข้างหน้าเป็นอะไร
แค่สีถลอกยังขับตกน้ำพอ
เหมือนเล่นรถไฟเหาะตีลังกาเลย นี่ข้างหน้าตรงนี้มีน้ำนะคะ
อ่าอย่าตกน้ำพอ
Fear Factor
ถูกไหม เช็คก่อนเช็คก่อน
ผมอ่ะ ผมจะขายเอง
ขายกี่ไร่อ่ะ สี่สิบไร่หกสิบไร่
เป็นการดูที่ที่ ลัลลี่สุดๆอ่า
อันนี้ประมาณเก้าสิบไร่ ส่วนบนนี้อีกหกสิบ เป็นร้อยอ่ะ
มาอีกแล้ว
พี่จะตกใจอะไรอ่าพี่เคยไปแล้วผมเอาตังค์นี้
ผมอันนี้ไม่มีอะไรเลยพี่
อ่าย่า
พี่ต้องไปเขาเยเที่ยง
อ่า
หนักกว่านี้ใช่ไหมพี่
โอเค
เอาเยอะเจียก
พี่จะไม่อยากเที่ยวดิสนีย์แลนด์
อ่
ชิงช้าสวรรค์พี่ไม่ต้องขึ้น
อันนี้ confirm นะเมื่อกี้
ไอ้สวิงกิ้งอะไรทั้งหมดอะพี่ไม่ต้องขึ้นเลย
เดจาวูเดจา แสดงว่ามันโหดกว่านี้อ่า
เออ ใช่
เพราะว่าพี่เขาวิ่งถึงเขาข้างบนเขาปั๊บแล้วเขาเบรกแล้วเขาหมุนล้อ
หมุนล้อด้วยล่ะ
เออ
นี่ครับไป
อย่างเงี้ยอย่างอันเนี้ยมินผมพี่ทำเป็นแปลงรูปหัวใจให้เดี๋ยวถ่ายรูปโดรนให้ดู
หัวใจเลยเหรอพี่
มีรูปโดรนเนี่ยเป็นรูปหัวใจ
คือตั้งใจทำเป็นหัวใจเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ขุดเป็นรูปหัวใจเลยเพราะว่าพี่ทำบ้านโคกหนองนาไง
อ๋อ
พี่ก็จะขุดแปลงให้สวยเข้าใจปะ เออที่ให้สวยเลยกลับออกมาดีกว่า รถดันไล่แล้วมันก็งงว่ากูมาดันที่ให้มันทำไม
ครับผู้กอง ผมบล็อกนะพี่
นี่มันไม่ใช่รถดัน
ครับเดี๋ยวสักสิบห้านาทีพี่ลงมาหน่อยได้ไหมนิดนึงถ่าย
อืมบอกเลย เบียร์แฟก
ถ่ายทะเบียนรถนิดนึง
เบียร์แฟกเตอร์
ได้รบกวนนิดนึงพี่ ครับ
โอเค
วัดบอกทำไหนลงเลยแล้วกัน
อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย
วัดดวงมาเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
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 พี่ยารวยกว่าเราไม่เป็นไรพี่
มา
เอออืม
พี่ยาเขาต้อง
เฮ้ยลูกพี่ยังเล็กนะเว้ย ทำประกันหรือยัง
ไทยประกันชีวิต
พี่ขายรถเราขายประกันเว้ย
จบคุ้มครองไม่ทัน
เออจริงๆอะขายประกันพี่ยา
โอ้ยเฮ้ย เฮีย
เงินอยู่ต่างที่ทำหน้าที่ต่างกัน
ทางอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เฮียกลัวเอ้ยรถเป็นรอยหมด
คุณทิ้งอะไรไว้ให้คุณที่คุณรักหรือยัง
อุ้ยเสียวเอ้ยอันนี้ต้นใหญ่
โอ้ย เฮ้ย นี่มันเทกระจาดเลยนี่นะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
พี่แนนด่าแน่นอนอ่ะ
อ๋อทางตรงดีที่สุด
อ่า
จริงเหรอวะ
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้
ดู
เสามีไหม
ไม่เห็น
ใครเห็น
พ้นละพ้นละ
ไม่เห็นแปลว่าไม่มี
อ่า
อันนี้มันเหมือนแบบ
ใช่
พ้นละอ่า
เหยียบเลยแล้วกันทั้งนั้น
เฮ้ย นี่บอกเลยว่าเย็ดเค โอเค
โอ้ยรอดพ้นละ
เฮ้ย เออ
รอดพ้นเสาอยู่นี่ มันมองไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ย เฉียวเสาเหมือนกันนะ
เฮ้ย
มันมีต้นนี้
ห่างเยอะ ว่าน่ะ เออโอเค โอ้แต่อันนี้มีเสา ต้องระวังต้องเข้ารองกับรอยเดิม
มีเสาด้วย
เข้ารอยเดิม
ก็เพิ่งมารู้ทีหลังนะครับว่าพี่คนขับ
เอารอยเดิมแล้วกัน
เขาออก Ford ไทเทเนียมตัวใหม่
วันนั้นน่ะรอยมั่ว
ราคา หนึ่งจุดเจ็ดเก้าล้านมาพาเราดูที่เลย
รอยมั่วคือ ไม่รู้ว่า
พี่เขาประสบความสำเร็จจากการทำธุรกิจนะครับ
นี่ขึ้นเลย
เขาบอกว่าคนที่ประสบความสำเร็จจะกล้าบ้าบิ่นนะครับขับรถลุยหญ้าเข้าไปแบบนี้อันนี้แม่งบ้าของจริงเลยครับ
วันนั้นลอยมั่วแล้ววันนี้
เดี๋ยวก่อน นี่อะไรเดิม สร้างรอยใหม่ เดี๋ยวก่อน เสาเสาเสาค่ะพี่
มันเฉียวเสาไปนิดเดียวเองนี่หว่า
โอ้
โอเค
ตรงนี้เหรอคะ
ลงแล้ว
อ๋อ
ลงกันอยู่อย่างนี้
โอ้
ว้าวพญาไฟ
ถ่ายรูปอย่างนี้
เออโอ้โหพี่เอาเลยพี่ นี่มัน The King จริงพี่
วางมือถือขึ้นไปอย่างเดียวพอ
ผมเพิ่งรู้ตัวตนพี่วันนี้แหละวันนี้รู้เลย นี่นะฮะ
มามาปีเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ ปกติไม่ขึ้นมาถึงนะนี่บริการ วี ไอ พี เลยเพราะกลัวแต่เห็นว่ามาหลายคนช่วยกันเข็นได้
นี่นะ
คือพี่ครับมึงไม่ถามเลยว่าพวกกูรู้สึกกันยังไง
สนุกไหมครับพี่หญิงวันนี้
เรา
น้ำเสียงพี่ดูเหมือนไม่ค่อยสนุกเลยนะครับ
เกือบร่วงเลยนะ สนุกไหมพี่
เสียงหายจากที่ไม่มีเสียงหาย เสียงหายหนักเข้าไปอีก
สนุกจนเสียงเป็นกระเทยเลยนะ
เสียงหายเลย
อันนี้แปลงเพศแล้วใช่ไหม
จากที่ไม่มีเสียงนี่เสียงหายเลยหลบเข้าป่าแล้ว
อ่ะสำหรับทริปนี้นะครับเป็นทริปที่ adventure สุดๆนะครับรู้สึกยังไงมั่ง
รู้สึกตื่นเต้น ตั้งแต่มามาแบบงงๆด้วยนะคะ ไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
ครับ
แต่งชุดคือแบบว่าไม่ได้พร้อมในการ adventure มากๆ รู้สึกแบบพอนั่งมาตอนแรกเราคิดว่าไปดูที่แบบทั่วๆไปก็คือเดินไปบนแบบพื้นที่เนาะแล้วก็ลงไปดู
อืม
ที่ไหนได้
ครับ
<laughs>
ฝ่าดงพญาไฟเข้าไปเลยนะครับคือมีความเสียวอยู่เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ คิดว่าพามาบุกป่า
ครับฮาสุดคือฮาพี่คนที่ที่เป็นหน้าเหมือนพี่ชัยจาวลานะครับก็
ค่ะ
<laughs> ก็สำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อที่ชอบซื้อเก็บไว้เป็นมรดกนะครับหรือว่าซื้อเอาไว้อยู่ตอนที่เกษียณอายุแล้วนะครับก็สามารถที่จะลงทุนในที่ดินแบบนี้ได้เหมือนกันใครที่สนใจที่แปลงนี้นะครับบอกเลยว่าราคาไม่แพงอย่างที่คิดแล้วก็ถ้าสนใจเนี่ยก็ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดให้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับหรือว่าจะพาไปดูบ้านหลังไหนอีกก็เดี๋ยวไปชมกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับมีเงินเป็นน้องมีทองเป็นพี่มีที่เป็นพ่อนะครับฝากติดตามเพจสมอสังหาแล้วก็ช่อง
ยังไม่สองค่ะ
โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ